สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ jiwjeed on the way พาทุกท่านมาเที่ยวที่น้ำตกเขาชะเมา ซึ่งตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวง และครอบคลุมพื้นที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง และอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีค่ะ เปิดให้เข้าตั้งแต่ 8 โมงเช้าไปจนถึง 4 โมงเย็นสำหรับค่าเข้าผู้ใหญ่ 40 เด็ก 20 และค่ายานพาหนะ 30 บาท และน้ำตกเขาชะเมาจะมีทั้งหมด 8 ชั้น แต่เป็นที่น่าเสียดายค่ะ เพราะว่าวันนี้จิ๊ดมาด้วยเวลาที่จำกัดนะคะ จึงไปได้แค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้น
เคค่ะสำหรับผู้ร่วมทริปของเราในวันนี้นะคะ jiwjeed ค่ะ และ
น้องมินค่ะ
น้องมิ้นค่ะ มาสองคนเก๋ๆนะคะ ก่อนไปทำงานนะคะ นี่เส้นทางธรรมชาติเนาะ เข้ามาในนี้รู้สึกเย็นเลยอะ เย็นมากๆ ต้นไม้เยอะแยะมากมาย กับสิงสาราสัตว์ มีผีเสื้อด้วยอะ ดูดิ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ในกล้องเนี่ย ขึ้นมาถึงแล้ว แต่น่าจะเป็นชั้นต้นๆนะคะ อันนี้ ก็จะเป็นแบบเป็นลานหินนะ นี่ เอาละค่ะ จากจุดตรวจเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือชั้นแรกชั้นหนึ่งเนี่ยนะ คือสามารถนำอาหารเครื่องดื่มอะไรมาทานได้มาดื่มได้นะคะ แต่ว่าชั้นต่อไปที่เราจะเดินขึ้นไป ชั้น2ชั้น3อะไรเงี้ย เขาจะไม่ให้เอาเครื่องดื่ม หรือว่าขนมอะไรขึ้นไปนะคะ แต่ก็ดีนะ ถือว่าเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็เมื่อกี้ได้อาหารปลามา2ถุงนี่10 บาท <laughs> เอาไป ให้น้องปลาด้านบน แต่เมื่อกี้เจ้าหน้าที่บอกว่า ปลาจะอยู่ที่ <laughs> ชั้น3
เป็นต้นไป
ถ้าชั้น 3เป็นต้นไปนะคะ ชั้นล่างๆอาจจะ มันตายเขาบอกงี้ <laughs> สงสารมันเนาะ แล้วเราก็ต้องเดิน ขึ้นไปต่อ คาดว่าจะต้องได้อาบน้ำใหม่ก่อนไปทำงานไหม <laughs> โอเคไปค่ะ ระดับน้ำลึก3 เมตรนะคะ ตรงนี้จะเป็นวังมัจฉา เขาไม่ให้เล่นน้ำ ก็คือให้อาหารปลาได้อย่างเดียว ลงมาทางตรงปลาพลวง ที่นี่ก็จะเป็นปลาเหมือน เราต้องถอดรองเท้าแหละ ที่นี่ปลาก็จะเป็นปลาเหมือนที่น้ำตกพลิ้วนะคะ จะเป็นปลาพลวง ตรงนี้ห้ามลงเล่นน้ำ ห้ามจับปลา แล้วก็ระวังลื่น ฉะนั้นเราต้องถอดรองเท้าค่ะ อันไหนที่ไม่จำเป็นก็คือเอาวางไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน เอาถุงอาหารปลาออกมาค่ะ อาหารปลาเราซื้อมาแล้ว แกะยางเลยค่ะ ดูสิ แค่เราบอกว่าเราจะมา ปลามันก็มาแล้วอะตอนนี้ <laughs> ตรงนี้จะเป็นท่านะคะ สำหรับ ให้อาหาร น้องมิ้นกลัวปลาเหรอลูก เอามาไปเอามาอีกถุงนึงค่ะ
เอาแล้วไม่เอาไปขึ้น
มาแล้ว อ่ะลองให้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เพียบเลย มันมาแล้ว ตอนนี้ปลากำลังทำสปาให้เท้าของจิ๊ดนะคะ จักจีไหม ยุบยิบ ยุบยิบยุบยิบยุบยิบเลยล่ะ เอ้ยมันทำสปาให้ โอ้พี่ตีพี่ตีพี่ตีมันต่อตัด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  โอ้ย คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ เราเจอทางยากแล้วล่ะ นะคะ ดูสิ ชันเชียว ไปค่ะ คือน้ำตก ไปทางไหนวะเนี่ย ฮะ
โอ้มันมีขึ้นไปอีกอ่ะ นั่นคืออะไร
ยังจะขึ้นอีกเหรอ
อีก100 เมตรคืออะไร
วังไทรงาม อันนี้ชั้น3ขึ้นไหม
ขึ้นก็ได้จ้ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงครึ่งทางนะคะ กับวังไทรงามชั้น 4 ของน้ำตกเขาชะเมาค่ะ ปักหลักและเล่นน้ำรวมไปถึงเก็บภาพความประทับใจกันที่นี่เลย ด้วยเวลาที่จำกัดนั่นเอง ส่วนในช่วงที่มานะคะ น้ำอาจจะน้อยไปนิดนึง แต่ก็สามารถเก็บภาพความประทับใจในครั้งนี้กลับไปได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ
ตอนนี้นะคะก่อนที่เราจะ <laughs> กลับกันนะคะเราก็ ว้าย สาดไปไกลๆสาดไปไกลๆ
อยากเห็นมันใกล้ๆอ่ะ
โอ้ยดูมันกระโดดขึ้นมาบนโขดหินเลยอะ โอ้ยเหมือนปลาดุกอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ
และนี่ก็คือความงดงามของธรรมชาติของน้ำตกเขาชะเมา ที่นอกเหนือจากจะได้เห็นน้ำตก ปลาพวง ผีเสื้อ และพืชพันธุ์นานาชนิดแล้ว ยังทำให้เรามีความสุขที่จะได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติอีกด้วยค่ะ วันนี้ก่อนจากกันไปนะคะ ฝากด้วยสำหรับใครที่ไปท่องเที่ยวตามธรรมชาติต่างๆ อย่าลืมเก็บขยะ และก็อาหารเครื่องดื่มต่างๆ ที่คุณนำไปทานแล้วกลับบ้านด้วยนะคะ เพื่อเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกันค่ะ เทปหน้า jiwjeed on the way จะพาไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ